โอเคนะทุกคนแล้วก็เรามาต่อ อี พี สองกัน ซึ่งตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ผมขอเอาอาวุธหม้อออกก่อนนะ นี่ตอนนี้เราได้น้ำมาม่าแล้วนี่เห็นควันไหมท่านผู้ชม มันเดือดแล้วไง โดมขอไปรินน้ำออกก่อนนะเดี๋ยวมา โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็รินน้ำออกก่อนนะ นี่ท่านผู้ชมเรารินน้ำออกแล้วนี่เป็นมาม่าแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวหก เดี๋ยวหกเอา โอเค นี่นะท่านผู้ชมมาม่าของเรา จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกัน อุ้ยเส้น กินดีกว่า นี่เส้นเหนียวนุ่ม ละมุน โอเคแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เราใส่เครื่องปรุงกัน เดี๋ยวกินดิ อืม อร่อยดี นี่ใส่ซอสลงไป ซอสตาแม่ประนอม <laughs> ใส่ซอสลงไป เรียบร้อย ใส่ไอ้นี่ลงไป เอาไปทิ้งก่อน แล้วก็คือมาม่าของเรานะครับท่านผู้ชมนี่อ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับท่านผู้ชม มาม่าของเราก็ คลิปนี้ขอตัดจบไปนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ๊ายบายสวัสดีครับ